เราเรื่องเราทั้งหมดเราจะขมวดเรื่องแต่ละเรื่องให้มันเหลือน้อยที่สุดแล้วแหละเราจะเอาแค่เรื่องเดียวทั้งหมดที่เราทำกันมาทั้งหมดนะเราจะเอาแค่เรื่องเดียวพอที่ต้อนกันมาเนี่ยนะ <laughs> ต้อนกันถ้าใครจะจับปลาได้เนี่ยกำลังล้อมวนอยู่นะแต่ไม่รู้เมื่อล้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วใครจะจับปลาได้ไม่ได้เนี่ยทีนี้เอาละ ให้มันแคบลงเข้ามาแคบลงเข้ามา ตอนนี้ก็จะเหลือแต่เรื่อง เนี่ยเรื่องตัวรู้จริงๆเลยตัวรู้จริงๆเนี่ยตัวรับรู้สังเกตเห็นเนี่ยเพราะนี่คือภาวะที่เราจะอยู่ด้วย นะภาวะที่เราจะเอาจิตไปอยู่ด้วยและเอาจิตไปปฏิสัมพันธ์ด้วยอารมณ์อื่นๆเนี่ยเราจะไม่เอาแล้ว เราจะปล่อยให้ทุกอย่างเขาเกิดไปตามเองเขาให้หมดเลย คือภาวนาทั้งหมดเราต้องเข้าใจหลักว่า จุดประสงค์ของเราน่ะ จะอยู่ตรงไหน นะจะอยู่ตรงไหน คือเรากลับไปที่เดิมเรานั่นแหละไม่ใช่อยู่ตรงไหนหรอกเราออกมาจากบ้านไกลเกินไป ไกลเกินไปเราต้องการกลับไปสู่บ้านเดิมของเราเองคือจิตเดิมแท้ของเราเองนั่นแหละ ที่เราไม่รู้จักนิสัยอุปนิสัยของจิตเดิมแท้ อุปนิสัยของจิตเดิมแท้เขาทำหน้าที่แค่รู้เรื่องราวของโลกนี้ แต่ไม่ได้เป็นไปกับโลกใบนี้นะ รู้เรื่องราวของการปรุงแต่งแต่ไม่ได้เป็นไปกับการปรุงแต่งนี่คือข้อสำคัญ เราจึงต้องย้อนกลับไปสู่ที่เดิมของเราเอง ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแย่ ก็เลยว่าพยายามวันนี้พยายามรู้ให้ดีๆนะรู้สองเรื่องเพื่อเรื่องเดียว เข้าใจนะรู้สองเรื่องเพื่อเรื่องเดียวนะ รู้เรื่องจริงเรื่องหลอกเพื่อให้เหลือแค่ตัวสภาวะตัวที่รับรู้สังเกตเห็นแค่เรื่องเดียวพอเอาสองเรื่องเป็นอุปกรณ์เหมือนกับเราเอามือเนี่ยสร้างจังหวะเดินจงกรมเป็นอุปกรณ์ให้ฝึกเหมือนกันแต่ตอนนี้เราใช้ข้างในไง ใช้ข้างในทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาเราเห็นสองเรื่องนี้เมื่อไหร่เรื่องที่สามของเราจะปรากฏขึ้นเรื่อยๆ นะแล้วเราจะไม่ พอปรากฏแต่ละครั้งปุ๊บเราจะไม่ทำอะไร แต่ก็เพื่อให้พวกเราได้อยู่บ้านนะจะได้อยู่บ้านและได้หัดฝึกฝนด้วย แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ภาวนาได้ เจตจำนงก็อาตมาเนี่ยคืออยากให้ทุกคนนะ ใช้ชีวิตเพื่อภาวนามีภาวนานำหน้าหากินตามหลัง ไม่ใช่เราใช้มาเนี่ยหา นาตามก้น ดีไม่ดีหมดแรงแล้วเอาชีวิตทั้งชีวิตไปหากินแหละมาภาวนาก็ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วนะเห็นมันโลกมันจะไม่ปล่อยเราหรอกถ้าเราไม่ปล่อยมัน เราก็เลยต้องหาวิธีว่าทำยังไงเราจะเอาภาวนานำหน้านะแล้วหากินตามหลังแล้วไม่ใช่หากินอย่างสะดวกสบายเลยมันไม่มีอะไรมากหรอกเรื่องบนโลกใบนี้ เรามโนกันเองเราหลอกลวงตัวกันเองทั้งสังเกตไหมเราไปดูเรื่องหลอกเห็นไหมว่าตัวเราเนี่ยหลอกตัวเองเยอะแยะมากมายเลย เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเต็มไปหมดเลยทั้งที่มันมีเรื่องจริงแค่นิดเดียว เรื่องจริงอยู่ตรงหน้าเราชอบมโนไปเรื่อยเปื่อยนึกไปเรื่อยเปื่อยเห็นความสำคัญมั่นหมายไปเรื่อยเปื่อยมันหลอกเก่งยิ่งกว่าหลอกผีอีกผีหลอกยังไม่เท่าไหร่นะ เพราะมันหลอกกลางคืนไอ้นี่มันหลอกทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ใช่ป่ะ ผีมันหลอกตอนกลางคืนแต่ไอ้นี่มันหลอกทั้งวันทั้งคืนเลยลืมตาอยู่มันก็ยังหลอกกันได้อะ มันเลยไม่ควรไงไม่ควรปล่อยใจไปเล่นกับเรื่องเหล่านี้เพราะมัน ปล่อยไปเล่นกับมันมากๆแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะมันแค่มาหลอกหลอกลวงๆไปโอเคช่วงเราไปกดจริงหลอกจริงหลอกนี่นะ ถ้าข้างในมันว่างนะให้รู้สึกดูบ่อยๆให้รู้สึกบ่อยๆถ้าเรากดเรื่องจริงอ่ะแล้วไอ้ข้างในมันไม่มีตัวเลขขึ้นมาเลยอ่ะ แต่ปล่อยมันอ่ะให้มันสัมผัสบ่อยๆสัมผัสความว่าภาวะภายในมันว่างเป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็ปล่อยทิ้งไป นะทุกครั้งที่เราเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยภาวะของตัวรู้ที่มันเห็นพฤติกรรมการทำงานของทั้งสองกลุ่มเนี่ย มันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเลย และภาวะของธาตุรู้เดิมแท้ก็จะแค่นั่งดูเฉยๆลองหัดดูนะ ลองหัดดูถ้ามันไม่มีอะไรก็ปล่อยมัน ปล่อยมัน